หดเลยมื่อมือ,มอลองรหลดปุบลองรหดตุบอย่างเมือม่อหดคลินิกหมอเลยเมื่อกี้จื่อได้ว่า,าวเผิเเ่นมาแต่เื่อต้องซักยาแต่เถ่อนี่อาจจะไม่ได้ซักว่ากวดตาแล้วก็เอายาเอายาไปกินเนาะหน่วเพิ่นไปบอกว่าไปซื้อรลดป่ะไปซื้อหลอดอยู่รักษาป่ะพิ่นก็เลยไปพอไ,ไ,ไปไปหาหมอเห็นเ่อหมอแล,แล้วให้ถอยลังเยาวๆจากเลนออกมาเมื่อมือ,มอกวดตาแล้วหมอก็เอายาให้ ยาหายเ๋ยออกมามิกกี้ท่วงวันนี้ทวงชื่อรถชื่อรสดสบายดีทุกคนอยู่กับเด็กๆคือเ,เก่าเหมือนใดก็ไดดเนะาะบด้ไปใส่ไปหายไปหน้ากับบด้ไฟพี่น้องบด้ไปมืนอน้อมมือหนากะไปใช้ึ้นก็มักมีและอันนี้เอาทำม,มักมี่มิกกี้ก็ ้าปิดเอามากตัวมันสิล่นอยู่แล้วนะพีนน่น้องลมแหงอะไรนี่ขึ้นก้มอกมีแล้วนะยูกี้มาไมเย้ยปัญหาไม่คือเออ ปั่นไวๆเอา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 เรามาคว่ำกันลูกเระวงังระวงังระวงังระวังเบรกวอยู่ระวังเบรกไวอยู่เอาขึ้นมาขึ้นป้าฝืนอาตีนเบรกกะเลยเบรกตีเนาะปั่นไวหน่อยกะตำหันเคยปัน่นตำเหลี่ยมเพื่อนเธอหนึ่งเหรได้อ่ะมิกีิอ่ะเอาไปเห็นยางหลุดลายอีกี้ขึ้นกกไม้โอ้ยบุขึ้นบุขึ้นไป็นโต๊ะกกไม้ ดึงข <Workers S 2> <Obama. S 1> ึ้นชงคะลูกดึงขึ้นเบ่งตานะหยดตาก็แค่นอนรับก้นฉอดๆแตะตาหน่อยหนึ่งว่าชีตีตาแล้วชีลักหยอดชะกาคุณซึกโตโอ้จะกอาไปเห็อยังไงทัเอกี้ลงพ่อไห้น้ำกระเจ้าเว้ยชว่าพ่อเปิดไฟปาร้อนแล้วกี้นี่ยินเสียงเปิดประตูกาดมันไห้แล่นย่า ย่าบผักผิดไม่หด้ควยใช่ลูกมันมาดึงดอกผักนิดเอ้าบัวแมนพ่อจะท้ายไปช่องบางนิดี้กระเจ้าจักไผรลูกบังแหงเงาะหรือไปช่องบางไวไวบัวแมนพ่อจอนเมื่ออื่นพุ่นพ่อจอนมาเด้อเมื่ออื่นพ่อจอนเอามาน่อยมาชงพ่อจอนมาหาอิล่าเด้อหน่วเอาอีกกี้ไว้หน่วยหน่วยลูกลูกสิสิเต็งขี้ไก่สิ บักินี่กัดกันเลยไปได้เถื่อนหนึ่งพี่น้องเลยไปใช้ป้าป้าป้ารถที่ป้าอ้าวผดไห้บ่นเข่าแอนเลยโอ้ยพ่นยินเสียงอัดประตูแล่นๆเพราะว่าผู้ให้น้ำก้นกับเจ้าคิดว่าพ่อเพิ่นว่าว่าโมเมนต์โมเมนแล้วก็เครียดล้มตึงแล้วก็ไห้เลย บริเนมชำนาญเชียงอัตโตนแ,แม่เล่นน,ลน,น้ำรดเห็นหอนหนาครับทับคิดเวลาเพาอใบพระอย่งอางเดียวไม่ใช่แล้วเป็นน้องคํำเวลาเครียดกับังไม่ได้เล่นหาแม่ใช่แม่ใช้เล่นมาให้แม่ใช่ใชอุม้มคอยใช้กระห่วงแม่ลงมิกก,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 มนะยยกี้กับลงอยากได้นมองเขาอยาให้กิ่บกออก แจ้งแม่นแบบมันเอาเปรี้ยวให้ยได้นมจืดโอ้ยผู้ชอบตัวเก่าก็บว่าเอาอีกได้ตัวลายโอ้ยเกิดสึกเครียดละคายุ่มพรมตัวเองพรมจนมัดให้ดีๆจนยุ่งเว้ยพี่น้องกี่ กิบติดให้บักไราอันนึกทิ่มวัดช่วงนี้กำลังไวทองคเมื่อกี้ว่าวยังบ่วว่ายังกะล่มตึงมันเป็นบางช่วงได้บ่ได้เป็นตลอดเลยอยากได้ยังลูกอ่ะแต่ช่วงวังหันเป็นแล้วกะพี่กายนี่เนาะมัน,นี้ช่วงนี้ใกล้เชือดชามขวบเลยเป็นเนมื่อนี้วันที่เท่าไหรเออเมื่อกีสองปี สองปีก si ับเกือบแปดเดือนมื่ออื่นนี่นะเนาะมื่ออื่นก็ครบสองปีแปดเดือนพี่น้องเลยอีกบุรนก็ครบสามปีละเด้โหลดลูกใช้โหลดคันใหญ่เด้รีดยีเทิงมันหันกะยุ่มกันผู้โหลดตัวหน้าไปเอาไปผูกอยู่ทางเฮือนครัวผู้ไปเอาไปลูกโหลดคันเหลืองไปเอาไป áo tốt thì kia đến là thêm sát Bọc kép bọc kép thư kia đến là mạc nghe, mạc nghe. đây nha lấy hồi hải gặp trái đó gì gặp trái đó, vào đúng bên kia ừ quá ừ. là lúc quá là đó sẽ sợ lông này nào mong thi cả huông cắn khó nhảy khó hay cả bộ hải Lẹt, Lè, cắn leo bộ kia đi เบิร์แล้วเบิร์แล้วปะทะกันแล้วรอบหนึ่งครบอันบ่นใกล้ๆหัวเข่าเมื่อกี้เลือดจะตนอกเพื่อใส่ครบพากันลินอู้อยู่ทงเฮือนลินเปอริมาจิลินจึงได้บอกปุบปับปุบปับใส่กันผู้นี้ผู้นี้ผู้นี้อยากให้เกือบให้ผู้น้าให้ให้ย่อนอัน ่อยแนมเห็ดแล้วข่อยเอินมาใช่อ่าเห็ดยังกัรคบกันว่ะผลให้เครียดมันผู้เลือดออกผู้เลือดออกผลอยากให้หอ่ใช้ครบผูนเลือดออกแต่กระโบให้ผู้ผู้นี้ผู้ครบผลให้พอพอใช่อย่าคบกันเด้อบัมนนี้เด้อมันเจ็บเด้อเลือดออกให้ว่าเลือดเมื่อกี้ออกเลือดในหัวเข่าเมื่อกี้ออกเลยพอคบกันเจ้าหน่อยก็เจ้าจับ ก็จะจับไปโยนให้แค่รวบคบหมู่เด้ออย่าครบกันเด้อแพงกันเด้อดิ่นน้ำกันแพงกันเด้อะบางทีก็ับจักความเนี่ยคุณนี่ฮะเด็มเร็บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดพอดีก็จะตันตีนเออบางทีก็จักความเนี่พี่น้องเห็นเมื่อกี้หายบอกไป็นหัวเอาเมื่อกี้ก็นหัวบางทีก็บุบับบูบับบางทีก็จักความ อพมศาซาเด็กน้อยดินน้ำกันเท่าไหร่เออแม่หลดหลดหลดเนี่ยผมยุ่งวะหนี่ยุ่งผมตัวเองมาแม่ผูกอู่เห็นไหมกินมันเวิดแม่สีเอาขวดไปแส่น้ํายาไว้สลับกันพี่น้องเลยเอาขวดโตเก่าไปแส่แล้วก็เอาโตสุดใหม่มาใส่ฮั่นหลุดก็จะจับเด็กน้อยนะ่ะใครจะดื้อเด้อ แมน่นไรดื้อเขาจะจับขึ้นรหลดไปโยน,นให้แข่ลงน้ำร่นโยนให้แขโยน,นลงน้ำให้แขอยู่น้ำกินแม,นนม่นอืมหนาวเล้ลมพัดมาขึ้น่าขึ้นเตียงป,ขยงป่ขึ้นไปกินอยู่เตียงบะกินนมอยู่ี่นอรเอยอย่าลินเล็กมันจะทำาตาไปไปบุลินบุลินเออรอดไปเออไป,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 ไป ไปมันี่ไปเอาเอาเอไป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 เอาพ้าหมแพผ,ผ่าคนหนูขาดตัได้คือมิวกี้นีก่ก็มม้อน,นี่ส,สักสักตัวไรให้พี่น้องคือสามพื้นนี่นะขาดตัวไดตัวหนึ่งกระได้สิสลับกันสักอันนี้ก็สักอยู่แต่ว่ามันคือว่าลวมิวกี้ใส่มาจนเกือบเกือบสามปีมันก็แเหลกก็ะดำก็เก่าเลยพี่น้องสักอยู่แต่กระเตี้ยที่มันก็ได้สำนีกแหละเพราะมันเก่าแล้วมันเก่าแล้วมันก็ลนกเลยยังมองอยู่ถึงเขาจะสักก็ได้นี่เช้าอันนี้ก็ออ เช้านี่ค่ะพื้นเดียวอันนี้บุ๋มิชิดสักอันนี้เขาสัก,สกนานๆลอยไปสักทีหนึ่งแม่เพิ่ไปปั่นกะเขาเดียวมันก็แห้งก็มาเพิ่นใส่เพิ่นยังบ่ตื่นแล้วก็ลอยปั่นตอนเศร้าแต่ก็ยังมองอยู่ว่ามันเก่าเด็กน้อยกับแพกกด้ตัวใดมันเคยใส่แต่ยังน้อยมันก็ยัใส่แต่ตัวนั้นนะพี่น้องเขาเอาพื้นใหม่ให้กับบัวเอา <c oughs> คือไม่กี้นี่แหละบางทีช็องซ้ำพื้นเพิ่นเอาไปเพิ่นนอนในห้องกอเพิ่นเอาไปมูนหัวเอาไปเต็ง มูลหัวเวิดแด้วา่อยใชเอาพื้นใหม่แค่ัวอื่นตุ่มให้บบเอาตุ่มกับโบุ่มให้กับโบตุ่มเป็นบบเคยใช้สามพื้น,นนี้ยังว่าเคยใช้แต่ตอนยังน้อยแต่ว่าอีกโตหนึ่ง่อยเอาไปสักสลับกันสักมือละพื้นแล้วก็มือใหม่ก็เอาัวอื่นสักแบบนี้นะสักพร้อมกันแล้วเมื่อกี้กับสิหาแพรอันนี้ใครยุ่งมีสามพื้นสลับสักอะไรอยู่เคยใช้ใชละพื้นเดียวเลยใหะเต๊ก เอ้ยใส่จามกิใส่ jam คนทุนเอาคน jam เอ่อเชอร์อือกี่จา,ามไอ่เชอร์แล้วนะเห็นผู้ใหญ่ก็ไปใหญ่ามาลูกผูดผีดเลยมึงเนย่ยเห็นจะมาล้มตึงอีกแล้วสาวคนงามนี่กเลเจ้าปิดประตูเติร์ดกินี่ให้แหลนเจ้าคิดว่าพ่อคนก็งอล้มตึง บ่ได้เห็นดอกแต่ว่ายินเสียงปิดประตูล้วก็ให้แล่นน้ําก้นบ่ฮู้ว่าก็บ่ฮู้ก็ยังไห้น้ําก้แม่รถน้อยแตกจะมาติดมูแจกบ่เว้ยเข้ามามื้อนี้แจกเข้าเขาเจ้าคุมตายฮะอีหยังลูกยันยยันเัก อ่ะลงลดลงลดค่อยๆลงค่อยๆลงน่าจะถึกอยู่ได้หยุบหยุบลงค่ะแต่ว่ามันขึ้นอีกพอหลงตาเมื่อกี้ยอดตาให้ก็นอนก้นดชอดกําลังสิตีตามือไปแตะตาหน่อยอยู่บนท่านสตีตาหลักยอดยาซ่ซ้ำตื่นมาให้เลยเดี๋ยงให้ช่วย ขนมกระปิดไอหมจกกระเจาไอหมจกแล้วก็เจ้าก,กเ็เอาขนมให้ชามสิ้นเท่านี้เลยพี่น้องทงหนึ่งแกะออกมาจากทงเวลามีงานแจกงานยังแลวก็เจ้าจีซื้อขนมแบบนี้มาใส่ทงูุดาไปหมจกแล้วก็เจ้าก็ย้ายให้ชามก่อนเอาใบช้เอาบ้างใบชย้ยน,น่สนใจ มันกินหลายลยไรขนมเล็กน้อยตื่นมันทั้งขนมโดชซทั้งขนมอีหยังเอลเซทั้งขนมอีหยังต่างตันนวันปีนสิพห้ามีกี่ป่ะหาโมพี่น้องห้าโมเบ่งตาปวดเบ่งตาเพราะว่าแม่นยูเดียนี่มันหยุบหยุบลงแต่ว่ามันยังขึ้นมันจะขึ้นมันก็ขึ้นนะมันจะขึ้นมันก็เป็นเป็นเม็ดคืออันตุ่มยุงกัดนี่น้อยนะเปลือกตาแล้วก็ขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วก็ตาโป้พี่น้อง ฮะอยากได้ตัวได้แปลาขึ้นรถนะพ่อใหญ่ปะให้พ่อใหญ่พาไปคนไปเห็นเหอนมอนก็เอไแล้วพี่น้องคนจืดแล้วผนยานผพปอคนไปยงได้ผนเจ็บได้ันแขะยาแต่ยาเนี่ได้เอามากินนี่ก็แขกเลยซี่อีกเลยค่ะมันก็บวมขึ้นเดี๋ยวนี้ค่ะมันหยุบลงยุ่แต่ว่ามันเป็นมิดแล้วเป็นคือตุ่มยุงแล้วก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นในเปลือกตาทั้งเทงอ่ะพี่น้อง ล้วก็ตาบวมคันสิอยู่เลยพาไปหาพอนลายมือเลยมันจะขึ้นย้ำได้มันก็ขึ้นก็นเลยพาผื่นไปเอายามากินก่อนปไปะปไป,ะป,ะป <ะ S 1> น้อง <ปะ S 1> หอดเลยมือมือ,มอลองหลุดปุ๊บลองหลดุดตูบยางมือหอดคลินิกหมอ,อเลยกี๊กจือได้ว่าผื่นมาแต่เธอต้องซักยาแต่เธอนี่อาจจะ,ปะไปซักหัวขวดตาแล้วก็เอายาเอายาไปกินเนาะผื่นจืแล้วอผื่นย่านมึงเนี่ยผู้ ที่แรเมื่อเมื่อเมื่อแกหให้ตอนนี้ก็มาเขาเทือนเลยพี่น้องผู้ชมตอนก็ไปถ่ายให้เบิ่งเนาะสรุปไปกวดตาก็ว่าเพิ่นหมอก็ว่าแพ้อากาศตาบวมแล้วก็คันตาแพ้อากาศอย่าว่าแต่มิวกี้เฮาก็ยังคันมามาไปแก้ให้ชักว่าเฮาบ่จักมันทวงได้ไปออกจากเฮือนหมออลไรบัดสิมามันว่าชื่อรถชื่อรถมันว่ามันจื่อเว้าวทำเปียใหญ่แกะไปเบิ่งไปบัดนี้ แน่วงัวเพิ่นไปบอกว่าไปซ네 ok ื้อรถป่ะไปซื้อรถอยู่รักซ้ำป่ะเพิ่นก็เลยไปพอไปไปหาหมอเห็นเพื่อนหมอแล้วให้ถอยลังเหยื่าจฉีเล่นออกมาเมื่อเมื่อได้รถจกคัน่ะไปเอาปะเมื่อเมื่อบี้กวดตาแล้วหมอเขาให้อาาให้เดี๋ยวออกมาวิกกี้ท่วงบนี้ทวงชื่อรถชื่อรถกว่า เพิ่นเลือกเองเด้นี่อ้เพิ่นเลือกเองเน๊ะพี่น้องเพิ่นก็อยากได้รถตัวนี้ไอ้มันเลือกเองมันก็จะที่ใจอยากได้รถจกแล้วเอาคันนี้ให้พอดีเบิรดหาร้อยบาทพี่น้องขายยาค่ะขายยาค่ะมอกะกวดบึงต้านอันหนึ่งแล้วก็ยาสองอย่างมาสองเซนหาพี่น้องสรุปกะมออกว่าแพ้อากาศยวอมฮิวกี้กินยาเหตุไดเด้บัดนี้ หายพ่อช้ยกินมิวกี้เดี๋ยวพ่อชายกินยำต้องผสมน้ำก่อนเดีย๋ยวเสีเอาข่าวไปผสมน้ำยาข่าเชื่อตัวนี้ตัวไหนายาแก้แพ้แพ,แพ้อากาศแพ้นั่นแพ้นี่ยาขวดตัวนี้มียาสองขวดพี่น้องบนไห้มาถ้าเกิดว่าเป็นไข่ไขวัดไขย้ยังก็ติแพงก็ณีนะไปะหาหมอตามคลินิกเอกชนพี่น้องแต่ แต่คลินิกตัวนี้ก็น่นให้ขายาพิ่นสิแพงผัวยาเผนดีเลยแหละมันจะมีอยู่ซองมองมองหนึ่งสีซอบๆอ,บอบลงไปแต่ยาก็สีอ่อนนะส่วนมาก่อมีแต่ไปมองนี่แหละถ้าภาพมิกกี้ไปกะถ้าว่ากวนกวนแนวอื่นแบบว่าเป็นไข่เป็นแนวอื่นก็สีแพงกว่านี่ขึ้นไปะระดับซัมเซนซัมเซนกว่าขึ้นไปพี่น้องเลยเด้ยาสองอย่างครับตัวนี้นะมันกินง่ายอยู่แต่ตัวนั่นนิ่ตี หายพลอชัยกินให้เบิง่งพลอชัยว่นที่แค่พลอชัยมิกี้ไปเห็นแล้วทอยลังมาเหยาะๆมืออม่อ,อาเมื่อวะมันชิม,มาแล้วว่ะชื่อให้มันก็บาได้แล้วมันทวงชื่อรถดชื่อรถมันจือได้ว่าวัวจิพานไปชื่อรถดเหว,ว่าเลยต้องชื่อหลดกระหนักแต่หลดไหล่ใช้กวดกระเป๋าห่วงเนาะคนหมักหลดได้หน่โอเคพี่นอ้องพระพาร์คีน้าเด้อไปหาผสมยามิกีิกินก่อน ไปแล้วคิมนี่ก็ได้สบายดีเด้อพี่น้องเยม,มาทอดออกหมวกมาลูกมา